สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลไทยกันอีกแล้วส่วนวันนี้ที่ผมลงคลิปไปเนี่ยก็จะตรงกับวันที่เตะรอบรองชนะเลิศของศึกลีกคัพนะครับมีหนึ่งคู่นั่นคือลำพูนพบกับราชบุรีเตะสนามกลางนะครับที่ชลบุรีสเตเดียมใครที่อยากเจอตัวจริงหล่อๆของเจวรปัฐเนี่ยบอกได้เลยนะครับไปรอกันเลยครับตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นแต่ผมไม่ไปนะครับเพราะกลัวว่าจะเข้าสนามลำบากเดี๋ยวคนจะมาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นเกรงว่านักกีฬาทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นลำพูนหรือว่าราชบุรีเนี่ยจะน้อยใจเอาฉะนั้นดูอยู่บ้านน่าจะดีกว่าส่วนใครไปสนามระวังด้วยนะครับเรื่องของฟ้าฝนเตรียมร่มอุปกรณ์กันฝนให้เรียบร้อยกันด้วยเกมเตะเวลาหนึ่งทุ่มส่วนความเคลื่อนไหวครับของศึกฟุตบอลไทยลีกก็แน่นอนช่วงเวลาตรงนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่จะมีการทำงานคู่ขนานระหว่างไทยลีกกับสโมสรด้วยกับกระบวนการพิจารณาใบอนุญาตสโมสรหรือว่าภาษาอังกฤษมันคือ Club Licensing สำหรับซีซั่นใหม่ซึ่งนี่เป็นเกณฑ์ของ เอ เอฟ ซี นะครับเขาต้องวางมาตรฐานให้หลายสโมสรเนี่ยต้องผ่านเกณฑ์เพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสโมสรระดับอาชีพมีการแบ่งเกรดด้วยนะครับว่าทีมไหนอยู่ในกลุ่มที่พัฒนาถึงขีดสูงสุดทีมไหนระดับกลางทีมไหนต้องปรับปรุงซึ่งเกรดของ เอ เอฟ ซี เนี่ยตอนนี้มีแปดทีมในไทยที่ผ่านนะครับคือบุรีรัมย์ บี ยู ท่าเรือ บี จี เมืองทองราชบุรีเชียงรายและก็ชลบุรีซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดทีมเหล่านี้ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลสโมสรเอเชียก็จะไม่มีปัญหาซึ่ง Club Licensing เนี่ยด้วยมาตรฐานของไทยลีกเนี่ยก็จะล้อจากกฎของ เอ เอฟ ซี มาแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถก้าวขึ้นไปผ่านกฎของ เอ เอฟ ซี ได้แสดงว่าสโมสรของคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นทีมที่ยั่งยืนแต่ว่าห้าเกณฑ์ของ เอ เอฟ ซี ที่กำหนดไว้นะครับใน Club Licensing เนี่ยจะมีเรื่องของสนามส่วนใหญ่หลายทีมที่ผ่านในไทยลีกหนึ่งสนามก็ไม่ได้มีเป็นของตัวเองแต่ เอ เอฟ ซี เขาก็อารุ่มอร่วยนะครับไปหาเช่าสนามที่มาตรฐานในไทยได้เรื่องที่สองก็คือเกณฑ์เรื่องของด้านการกีฬาซึ่งมันก็มีหัวข้อใหญ่ๆเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับเรื่องของการเงินด้วยเรื่องของกฎหมายด้วยแล้วก็เรื่องของทรัพยากรบุคคลแต่ก็มีบางทีมนะครับที่สามารถจะไม่ส่งได้ในกรณีที่คุณไม่ได้คิดว่าอยากจะไปสโมสรเอเชียเพราะมันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับว่าไม่ได้ทำเรื่องไว้และก็ไม่ได้คิดว่าสโมสรของตัวเองเนี่ยจะผ่านเกณฑ์ดันไปจบในอันดับที่ได้โควต้า เอ เอฟ ซี Champions League สรุปแล้วก็ต้องสละสิทธิ์แต่ว่าบรรดาทีมน้องใหม่ต่างๆที่ไม่ได้ขึ้นมาในไทยลีกหนึ่งเนี่ยจะต้องผ่านเกณฑ์ของไทยลีกกับการตรวจ Club Licensing ซึ่งก็ทำกันมาประมาณสัก สามสี่ ช่วงนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยก็มีหลายสโมสรที่ยังไม่ผ่านอยู่แต่ก็ยังมีกระบวนการของการสามารถส่งเอกสารแก้ไขได้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมอย่างในไทยลีกหนึ่งที่เป็นลีกสูงสุดเนี่ยสโมสรอย่างลำพูนวอริเออร์ก็ยังติดดอกจันคือต้องมีการแก้ไขในบางหัวข้อส่วนน้องใหม่นะครับที่อาจจะขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นอยุธยาที่ตอนนี้เนี่ยรออยู่แล้วกับการเป็นรองแชมป์แล้วก็คู่ชิงโควต้าสุดท้ายนะครับนั่นคือการเจอกันของเมืองกาญจน์กับแพร่เมืองกาญจน์เนี่ยผ่านแล้วนะครับเกณฑ์ของไทยลีกไม่มีปัญหาเพราะประธานสโมสรเนี่ยออกมาโพสต์เรียบร้อยและก็ยื่นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ Kings Cup ด้วยแต่ว่าแพร่เองเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถผ่านขึ้นมาในไทยลีกหนึ่งได้เนี่ยกระบวนการในการแก้ไขก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันเพราะมันมีเงินทำเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่า ระยะเวลาในการซ่อมแซมหรือว่าปรับปรุงต่างๆมันจะทันไทม์ไลน์หรือเปล่าส่วนไทยลีกสองครับก็ผ่านหมดเลยครับมีเพียงแค่โปลิสเทโรทีมเดียวที่ยังติดดอกจันอยู่คือส่วนใหญ่เนี่ยก็ติดกันในเรื่องของการเงินบ้างเรื่องของบัญชีบ้างนะครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าหลายทีมเริ่มจะใส่ใจในเรื่องนี้ซึ่งเกณฑ์ระดับ เอ เอฟ ซี เนี่ยมันก็อาจจะแข็งกว่าเกณฑ์ของไทยลีกที่จะมีการอารุ่มอร่วยกันบ้างในบางหัวข้อแต่ทำไว้ดีกว่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณผ่านเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดแล้วมาเร่งทำ club licensing ในช่วงท้ายเนี่ยปรากฏว่าไม่ทันขึ้นมาสิทธิ์ก็ตกไปสู่ทีมอื่นสำหรับการเลื่อนชั้นขึ้นมาแทนซึ่งมันก็เสียโอกาสกับการแข่งขันทั้งปีจากนั้นขยับมาดูตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับก็แน่นอนวันนี้เปิดด้วยประเด็นของบุรีรัมย์อีกแล้วนะครับแหมมีข่าวรายวันแต่ว่าก็พยายามไปดูนะครับตามคอมเมนต์ของแฟนบอลอาจจะมีประเด็นคำถามเกี่ยวกับเกียเม่บิโซลี่อนาคตเป็นยังไงบ้างกับปราสาทสายฟ้าผมบอกไปแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยนักเตะยังมีสัญญากับสโมสรอาจจะมีข่าวตกเป็นเป้าหมายเชื่อมโยงของยะโฮดารุนทักซิมแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ในไทม์ไลน์นี้และก็ด้วยสไตล์การเสริมทัพของยะโฮเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไปดูนะครับจะเป็นนักเตะสเปนแทบทั้งนั้นถ้าเกิดไม่ได้มาจากสเปนเนี่ยก็ต้องตรงมาจากลีกของยุโรปซะส่วนใหญ่คือข่าวนี้มันเชื่อมโยงน่าจะมาจากสาเหตุที่เฮเบตี้ ฟาร์นันเดสเนี่ยหมดสัญญากับเจ้าบุญทุ่มจากลีกเสือเหลืองแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเรานั่งตั้งสติคิดกันดีๆเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาดึงบิโซลี่ไปแทนง่ายๆนะครับเนื่องจากบุรีรัมย์กับยะโฮแข่งบารมีกันอยู่ถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะซื้อขายกับยะโฮจริงๆมูลค่ามันก็ต้องมหาศาลพอเหมือนตอนที่ปล่อยเดียโก้หลุยส์ซานโตแต่ปล่อยไปในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เดียโก้ถูกประเมินว่าฝีเท้าเลยจุดพีคไปแล้วก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน บี จี จะไปดึงตัวกลับมาแล้วก็ผนึกกำลังกับอันเดสตูนเยสพร้อมกับโควต้าต่างชาติคนอื่นๆพา บี จี เป็นแชมป์ต่อหน้าต่อตาบุรีรัมย์โอเคเรื่องของซื้อของขายเนี่ยมันก็คงบอกกันไม่ได้นะครับว่าถ้าไปแล้วมันจะปังไหมหรือว่าขายไปแล้วเนี่ยทีมจะกระทบไหมทีมเดินต่อได้ไหมมันก็อยู่ที่การประเมินของบอร์ดบริหารปราสาทสายฟ้าแต่ผมเชื่อลึกๆนะครับหลายคนอาจจะไปเปิดอ้างอิงจากเว็บไซต์อย่าง Transfer Market ที่บอกว่าบิโซลี่เนี่ยสัญญาจะหมดในเดือนมิถุนายนอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่จริงเพราะว่าด้วยฟอร์มของบิโซลี่ยิงขนาดนี้ลงสนามห้าสิบเจ็ดนัดในซีซั่นนี้ซัดไปแล้วสามสิบแปดประตูกับแปดแอสซิสต์คือเขาต่อสัญญากันไปก่อนหน้านั้นแล้วครับผมว่าขั้นต่ำบิโซลี่ต้องเหลือน้อยปีครึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นซะด้วยซ้ำเพราะถ้าเกิดสัญญาเหลือน้อยเนี่ยการขายมูลค่ามันก็ไม่สูงเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยบุรีรัมย์ผ่านมาเยอะนะครับและเขาก็คงไม่พลาดตายน้ำตื้นอย่างแน่นอนด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของบิโซลี่กำลังอยู่ในช่วงพีคเลยวินัยก็ดีความมั่นใจในการปรับตัวก็เร็วมากกับการมาเล่นในไทยโปรไฟล์ที่ผ่านมาก็ผ่านเซเรียอาของบราซิลหรือว่าลีกสูงสุดมาแล้วที่สำคัญโจทย์ที่บุรีรัมย์คิดว่าคงปล่อยไปไม่ได้แน่ๆก็คือกองหน้าที่เล่นแล้วแทบจะไม่เจ็บเลยซึ่งอันนี้คือกำไรของการซื้อตัวนักเตะเข้าสู่สโมสรเพราะมันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ฉะนั้นแฟนปราสาทสายฟ้าสบายใจ ซีซั่นหน้ายังมีชื่อของกิโอเม่บิโซลี่ล่าตาข่ายแน่นอนหัวหอกแบบนี้เนี่ยหากันไม่ได้ง่ายๆขยับไปต่อกันที่ชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับช่วงนี้ก็มีข่าวแทบจะเป็นรายวันเลยเพราะว่าหลังจากได้ตัวโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเนี่ยเขาก็ต้องไล่ปิดดีลนักเตะให้ครบนะครับเพื่อจะเดินหน้าฝึกซ้อมวางแผนในการจัดตำแหน่งต่างๆตรงไหนขาดจะได้แก้ไขกันทันตอนนี้ขาออกของตัวต่างชาติเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรกันแล้วนะครับหลังจากที่วันเดอร์ออกไปเนี่ยทุกๆคนเกลี้ยงเลยนะครับไล่ตั้งแต่ควอนไดฮีแดเลอามาดูสรุปแล้วในชุดแชมป์ไทยลีกสองฤดูกาลที่ผ่านมาไม่เหลือโควต้าต่างชาติเลยแม้แต่คนเดียวถ้าใครฟังเนี่ยผมจะบอกไว้แล้วว่าจริงวันเดอร์มีสัญญากับทีมอีกหนึ่งปีเต็มๆเขาสามารถอยู่กับฉลามชลต่อได้นะครับแต่ตามเงื่อนไขสัญญาเนี่ยเงินเดือนน่าจะพุ่งสูงไปถึงเดือนละ ห้าแสน บาทซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะเกินไปที่ชลบุรีจะแบกไหวถ้าต้องเสริมโควต้าต่างชาติให้ครบนั่นคือเจ็ดต่างชาติบวกสองอาเซียนดังนั้นฉลามชลน่าจะเก็บงบส่วนนี้ไปเสริมนักเตะตัวอื่นแล้วก็มองเรียงลำดับดีกว่านะครับว่าตัวหลักจะงบประมาณเท่าไหร่แล้วก็พอเหลือเนี่ยสามารถที่จะไปเอาตัวเสริมมาได้ด้วยแต่ก็โชคดีนะครับที่ทางวันเดอร์เนี่ยสามารถเคลียร์กับฉลามชลแบบไม่มีปัญหาตัดสินใจยกเลิกสัญญากันได้ดีทั้งสองฝ่ายคือก่อนหน้านี้ที่จะย้ายมาชลบุรีเนี่ยก็ยกเลิกสัญญากับทางประจวบมาพอชลบุรีมายกเลิกอีกเนี่ยผมว่าวันเดอร์ได้ขั้นต่ำเนี่ยเงินเดือนเต็มๆต้องมีครับ สามถึงสี่ เดือนจากสองที่ฟันรวมๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านห้าแน่นอนที่ได้ไปเก็บแบบฟรีๆและเป้าหมายของเจ้าตัวก็ยังอยู่ในไทยผลงานสิบสองนัดยิงสี่จ่ายสองกับฉลามชลในไทยลีกสองก็มีส่วนช่วยครับให้ทีมเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ไทยลีกสองแล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งในมุมผมถามว่าน่าเก็บไหมสำหรับวันเดอร์เนี่ยคือเขาเป็นเกรดนักเตะลีกสูงสุดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมันติดเงื่อนไขเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยและก็งบประมาณในการทำทีมมันก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องมีการแยกจากกันซึ่งแฟนบอลก็คงต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วยและทีมที่สามารถจ่ายเงินเดือนวันเดอร์ได้เนี่ยผมว่าหลังจากที่จบกับ บี ยู เงินเดือนลดลงมาประจวบรับไปใช้งานต่อตอนนี้มูลค่าของวันเดอร์เนี่ยไม่ได้สูงเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจะกลับขึ้นมาเล่นในทีมใหญ่อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้วและที่ไปที่เหมาะสมเนี่ยผมมองไปที่สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือด้วยเพราะว่าปีกชาวบราซิลเนี่ยน่าจะเข้าไปทดแทนการขาดหายของฟิลิปเป้อโมริมที่ถูกยกเลิกสัญญาไปก่อนหน้านี้เอาจริงเนี่ยไม่ใช่ดีลที่เตรียมไว้ก่อนแต่การท่าเรือก็ยังปิดตัวรุกด้านบนไม่ได้ครบทุกตำแหน่งการได้วันเดอร์ไปผมมองว่ายังเป็นของดีขอเพียงแค่ไปแล้วเนี่ยไม่เกิดอาการบาดเจ็บเล่นได้ยาวๆถ้าเทียบกับฟิลิปเป้อโมริมเนี่ยอายุการใช้งานก็น่าจะพอๆกันนะครับแต่สิ่งสำคัญคือชอบแบบไหนมากกว่าถ้าชอบการเลี้ยงกินตัวหนึ่งต่อหนึ่งดีดูแล้วหวือหวาก็ต้องเป็นวันเดอร์แต่ถ้าเกิดว่าชอบเกมรับมีความขยันเล่นร่วมกับเพื่อนดีไม่ใช่บอลชายเดี่ยวเล่นเพื่อทีมเป็นหลักก็คือฟิลิปเป้อโมริมแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันอยู่กับโค้ชครับถ้าเกิดโค้ชให้ความเชื่อมั่นแล้วใช้งานเป็นก็น่าจะอยู่ที่ความพอใจ ของเทรนเนอร์คนใหม่แห่งรังสิงห์เจ้าท่ามากกว่าซึ่งผมก็ยังล็อกเป้าไปที่มาโน่โพกิ้งเหมือนเดิมจากการเสริมตัวในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าสเปคหลายคนเนี่ยมันคือนักเตะที่เกี่ยวดองหนองยุ่งและเคยร่วมงานกับมาโน่โพกิ้งแทบทั้งนั้นคือถ้าเกิดมาโน่ไม่มาเนี่ยผมจะมีเรื่องตลกที่เล่าให้พวกเราฟังอย่างแน่นอนคราวนี้การจากไปของวันเดอร์เพื่อไปหาทีมใหม่เนี่ยชลบุรีเองก็มีตัวตายตัวแทนเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือเกรกคูล่าปีกชาวฝรั่งเศสแต่ว่าที่มันสำคัญก็คือด้วยอายุอานามและก็ฟอร์มที่มาจากทีมในกลุ่มเสี่ยงหนีตกชั้นอย่างนครราชสีมาในซีซั่นที่ผ่านมาจะถูกใจแฟนฉลามชลหรือเปล่าผมก็ย้อนกลับไปเรื่องเดิมนะครับว่าเกรกคูล่าอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกหลักๆอาจจะเป็นตัวเสริมซะมากกว่าจากงบประมาณที่ไม่ได้ต่อสัญญาแดเลแล้วก็ฉีกสัญญากับทางวันเดอร์บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเก็บไว้ใช้งานดีกว่าฉีกสัญญาจ่ายไปก็เสียเงินฟรีๆไปบางทีเนี่ยครึ่งล้านแต่ถ้าเกิดว่าต้องจ่ายนะครับทุกๆเดือนเนี่ยคูณ สี่ห้า เดือนมันก็หลายตังค์ในมุมผมเนี่ยเจ็บสั้นดีกว่าปวดนานจะได้วางแผนวางงบประมาณในการไปหาตัวใหม่ซึ่งเงินเดือนไม่ได้แพงแล้วก็เพิ่มปริมาณของผู้เล่นด้วยจะตอบโจทย์หรือเปล่าเนี่ยพอเป็นโค้ชโจเทียวศักดิ์โพอ้นเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็รู้มือกับเกรกคูล่านะครับกับฟอร์มที่ผ่านมาของสวัสดิ์แคทเนี่ยเล่นไปถึงสามสิบเกมยิงแปดลูกกับเจ็ดแอสซิสต์โอเคแหละด้วยเกรกคูล่าอาจจะไม่ใช่ตัวที่หวือหวาถึงขนาดจะชี้เป็นชี้ตายในเกมให้กับฉลามชลในศึกไทยลีกหนึ่งได้แต่ผมว่าด้วยวินัยแล้วก็การ pressing ด้านบนที่เราได้เคยเห็นกันนะครับตอนอยู่กับโคราชที่โค้ชโจทำเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นจิ๊กซอว์ให้โค้ชโจเนี่ยได้ต่อเกมรุกด้านบนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในเวลาอันรวดเร็วสถิติก็ฟ้องชัดเลยนะครับว่าเกรกคูล่าเนี่ยเล่นเกมรับเยอะมากโดนใบเหลืองไปถึงเก้าใบแล้วก็โดนใบแดงอีกรอบหนึ่งด้วยแม้ว่าจะอายุสามสิบหกปีแล้วแต่มันก็คือการตัดสินใจร่วมกันของบอร์ดบริหารและก็ตัวของโค้ชโจว่าเมื่อมารับงานแล้วยังไงก็ต้องทำให้ได้ตอนนี้ตัวบนนะครับภาพค่อนข้างชัดเจนเลยไม่มีแดเลกองหน้าตัวเป้ายังเหลืออดิศักดิ์ไกรสอนอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายวันเดอร์ลุยส์นะครับขวาอามาดูออตาร่าสามประสานตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็นอูเกอร์ฟาลิงเกนจากสุพรรณบุรีเป็นตัวเป้าด้านซ้ายอาจจะเป็นอาโบอิซ่าแล้วขวาเนี่ยก็อาจจะเป็นเกรกคูล่าเอาจริงเนี่ยมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบอื่นด้วยเพราะฟุตบอลเล่นกันเป็นทีมและองค์ประกอบที่ผมพูดถึงเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่หลังบ้านผู้รักษาประตูนะครับตอนนี้เนี่ยมือหนึ่งเป็นของนพคุณขัดตุ่นที่เฝ้าเสาให้ทีมจนมีส่วนให้ชลบุรีเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาแต่เหมือนตอนนี้มือหนึ่งโดนท้าทายซะแล้วนะครับและเป็นโควต้าอาเซียนซะด้วยฉลามชลไปคว้าตัวเควินเรเมนโดซาในด่านมือหนึ่งทีมชาติฟิลิปปินส์ในช่วงที่ผ่านมาที่เจอกับทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพล่าสุดด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังหมดสัญญากับเปอร์ซิกบันดุงแชมป์ลีกของอินโดนีเซียปีล่าสุดอายุของเมนโดซาเพิ่งจะสามสิบปีแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมีบทบาทสำคัญเยอะมากเลยนะครับทั้งในนามสโมสรรวมถึงทัพปีนอยในลีกเนี่ยยี่สิบหกนัดเสียไปเพียงแค่สิบเก้าลูกเท่านั้นแล้วก็ไม่เสียประตูกับทีมหรือว่าคลีนชีทถึงสิบเกมแล้วก็ในนามทีมชาติเนี่ยสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยอย่างคัดเลือกเอเชียนคัพเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องเล่นเส้นทางของเมโดซ่าผมว่าคล้ายๆกับฟาวเคสการ์ดนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนชลบุรีสนใจด้วยแต่ไปมาเนี่ยท่าเรือน่าจะชนะใจเพราะว่าฟาวเคสการ์ดเนี่ยอยากจะไปร่วมงานกับมาโน่ แล้วเขาก็เป็นลูกครึ่งเดนมาร์กเหมือนกันด้วยฟอร์เคสกาดก็เดนมาร์กเมนโดซ่าก็เหมือนกันประสบการณ์เยอะมากนะครับกับการเล่นในลีกแถบสแกนดิเนเวียนก่อนจะย้ายมาเฝ้าเสาในอาเซียนครั้งแรกกับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ในลีกของมาเลเซียและผลงานถือว่า masterpiece ด้วยนะครับก็คือเซฟจนทีมเนี่ยคว้ารองแชมป์ เอ เอฟ ซี ครับก่อนจะได้ย้ายไปเปอร์ซิบบันดุงและผมคิดว่าประตูคนนี้ก็เป็นของดีตัวอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับตำแหน่งประตูแต่ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้แย่ก็เทียบแล้วเนี่ยสูงเท่ากับปฏิวัติคำไหมประตูมือหนึ่งทัพช้างศึกเลยแต่ถ้าเกิดเป็นประตูต่างชาติเนี่ยผมว่าสูงได้มากกว่านี้นะครับไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบยังสบายๆคราวนี้จุดเด่นมีแน่ครับคือเล่นบอลด้วยเท้าค่อนข้างดีนะครับถ้าใครเห็นตั้งแต่ Kings ครับที่ติดทีมชาติฟิลิปปินส์มาเจอกับไทยที่สงขลาเนี่ยตอนนั้นเขาก็ทำได้ดีและผมก็ติดตามดูฟอร์มมาตลอดซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่มือสองเนี่ยอาจจะดันขึ้นมาเป็นชมพัฒน์บุญเลิศและก็ธนวัฒน์แป้นทองเป็นมือสามตามมาขณะที่นพคุณขัดตุ่นไปไปมามีแววจะต้องหาทีมใหม่ซะแล้วแต่เตือนไว้หน่อยนะครับว่าเคสนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับพาทริกเดโต้นะครับนั่นก็อดีตทีมชาติฟิลิปปินส์เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในชุดฝันร้ายที่พาชลบุรีตกชั้นคนนี้ดีกรีไว้ใจได้มากกว่าแน่นอนไปต่อที่เรื่องของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเขาทำสารคดีในเชิง drama situation ก็คือเป็นสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นภายในทีมและถ้าเกิดให้ผมวิจารณ์ในเรื่องของ storytelling เนี่ยหรือว่าการเล่าเรื่องเอาตรงๆนะครับมันยังไม่ได้เฉียบมันคือการถ่ายทั้งหมดมาแล้วก็เอามาตัดต่อรวมกันแต่ว่ามีแก่นสำคัญคืออยากจะเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังของทีมผมไม่รู้ว่ามีการคุยกันก่อนหรือเปล่าคือถ่ายเก็บไว้ก่อนไหมหรือว่าถ่ายเป็นประจำแต่ถ้าเกิดถ่ายเป็นประจำเนี่ยน่าห่วงนะครับเพราะว่าท้องเสียต้องไปหาหมออันนี้ไม่รู้ฮาไหมแต่อยากเล่นโอเคข้ามไปก็ได้แต่ว่าสำคัญคือชื่นชมทีมงานนะครับว่าการเอา footage หรือว่าไอ้ภาพทั้งหมดที่ถ่ายมาเนี่ยเอามายำรวมกันในการตัดต่อมันก็ได้มุมใหม่ที่หลายทีมควรทำนะแล้วทำไมต้องไปปิดบังเบื้องลึกเบื้องหลังไอ้ behind the scene พวกเนี้ยมันคือสิ่งที่ผมว่าหลายทีมเนี่ยชอบบอกว่ามันเป็นความลับอย่าไปถ่ายอย่าเอาออกไปให้แฟนบอลเห็นอย่าออกไปให้นักข่าวเห็นแต่จริงๆนี่แหละครับคือการนำเสนอมูลค่าของไทยลีกมูลค่าทีมเชียงรายผมว่าแฟนบอลหลายคนไม่เคยรู้ดูอย่างพรีเมียร์ลีกนะครับเขาทำสารคดีออกมาได้ดีมากเพราะว่าสโมสรเนี่ยเขาเก็บทุกภาพไว้หมดทุก moment เวลามีคนจะมาขอทำหนังเอาไปเล่าเรื่องตรงนั้นตรงนี้เขามีภาพหมดเลยครับเขาติดตามเพราะว่าทุกไทม์ไลน์ทุกเหตุการณ์เนี่ยมันครบแต่บ้านเราเนี่ยมองข้ามตรงนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ตรงนั้นก็ถ่ายไม่ได้นี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถนำเสนอได้โดยเฉพาะบทสนทนาในห้องแต่งตัวเนี่ยโหมันสำคัญมากนะครับมันเป็นการแก้เกมมันคือการพูดถึงแบบ passion ของฟุตบอลอย่างแท้จริงผมเนี่ยเคยตามทีมนะครับไปทำงานที่ต่างประเทศหลายที่แล้วเหมือนกันส่วนใหญ่เนี่ยจะทำได้แค่บอลเด็กเพราะบอกว่าความกดดันไม่ค่อยมีนะครับแต่เราจะได้เห็นแบบ moment เวลาโค้ชเขาสอนเวลาเขาว่านักกีฬานักกีฬาทุกคนแววตาเป็นยังไงใจสู้ไหมแต่ในบอลอาชีพเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวคือถ่ายแล้วเนี่ยมันอาจจะนำไปใช้ไม่ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าเสียดายมุมพวกนี้ครับพอเชียงรายเอามาถ่ายทอดเพราะว่าทุกทีมก็มีนะมีถ่ายเก็บไว้ ลองเอามาทำกันก็ได้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมมองว่ามันก็น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องของฟุตบอลหรือว่าเอ้ยอยากเห็นว่าสิ่งที่คุณจะเล่าเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไงผมว่าคลิปพวกนี้ถ้าคุณขายให้กับ Netflix เนี่ยได้เงินมหาศาลเลยนะครับสมมุติว่าถ้า Netflix อยากทำหนังเกี่ยวกับทีมของคุณเนี่ยมูลค่าที่เขาจะซื้อ footage เนี่ยมันเท่าไหร่ลองไปคิดกันดูแล้วกันอย่างบทบาทของโค้ชฮั่นเนี่ยที่บอกกันเลยว่าอาจจะเป็นตัวตลกในโซเชียลมีเดียผมเห็นคนนั้นคนนี้แซวแต่ว่าในมุมผมนะผมว่าฮั่นเองเนี่ยคือคนที่ชัดเจนนะครับอยากมีบทบาทกับทีมก็ลงไปเล่นกับมันเลยไม่ต้องเป็นอีแอบแล้วก็ทำก็ทำแบบสุดตัวเหมือนกันเอาจริงๆเนี่ยมันคือ moment ที่น่าจดจำของทุกคนภายในทีมเพราะว่าการหนีตายสำเร็จของกวางโซมหาภัยในซีซั่นนี้เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาแล้วการนำเรื่องนี้มาตีแผ่วิธีคิดการทำงานของทีมสำหรับผมมันน่าติดตามและน่าจะเข้มข้นมากกว่านี้ในตอนต่อไปด้วยยังไงฝากติดตามในเพจของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดได้เลยนะครับส่วนเรื่องของทีมชาติไทยก็น่ายินดีนะครับกับการที่ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยได้ตัวของเอราวัณกานิเย่มาลองแบบจริงๆจังๆแต่ว่าผมเนี่ยก็ทราบมาเหมือนกันว่าในตัวของพวกดาวรุ่งที่อยู่ในเกรดเดียวกับทางเอราวัณคืออายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับฝีเท้าเนี่ยอาจจะยังไม่พูดถึงเพราะว่ามันคงเทียบกันยากผมเองก็ไม่ได้มีโอกาสไปดูนักบอลที่เป็นลูกครึ่งอยู่ต่างแดนด้วยตาของตัวเองก็คงจะเคลมอะไรมากไม่ได้แต่ว่ามีเด็กสิบเก้าคนหนึ่งก็คือชัยเรวูดเดนนะครับตำแหน่งสไตล์การเล่นผมว่าฝีเท้าของน้องก็น่าสนใจเป็นเยาวชนของสโมสร Excelsior ในลีกของเนเธอร์แลนด์ก็ไปดูคลิปมาบ้างเหมือนกันนะครับก็พอดูมีของอ่ะโดยเฉพาะ speed ต้นรวมถึง basic ต่างๆ skill หนึ่งต่อหนึ่งอ่าการเล่นกับฟุตบอลก็ถือว่าค่อนข้างเนียนผมว่ามันก็คล้ายกับที่เอราวัณเป็นเลยนะครับเป็นตัวริมเส้นด้วยเล่นแบ็คได้ด้วยแล้วก็ในคลิปวิดีโอเนี่ยมีจังหวะที่ล็อกหลบหนีฝ่ายตรงข้ามแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมในพื้นที่หลังลายผมคิดว่าเราน่าจะมองนักเตะแบบนี้เป็นตัว spare กันเยอะๆแล้วก็เอามาลองก่อนที่เขาจะอายุมากกว่า ยี่สิบถึง ยี่สิบสาม ปี คือตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถลองได้แล้วก็ให้เขามาปรับตัวกับนักเตะไทยเพราะว่าพอมันขึ้นชุดใหญ่เนี่ยการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญนะถ้าเกิดอยู่เมืองนอกนานๆเนี่ยบางทีโหกว่าจะเรียนรู้ผมว่าก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ไอเวทีของพวกเยาวชนเนี่ยมันจะมีเวทีอาเซียนที่แข่งขันค่อนข้างบ่อยถ้าเกิดเป็นของจริงเนี่ยเวทีอาเซียนผ่านได้สบายทุกอย่างจบแต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้มันก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมผมว่าสมาคมก็ list รายชื่อพวกนี้ได้แล้วก็พยายามเอามาลองในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเวลาแบบนี้แหละครับก็อย่างที่ ยู ยี่สิบ เนี่ยเอาน้องจอนหรือว่าหย่อนมิติเดนมาลองฝึกซ้อมกับทีมนั่นแหละเพราะว่านักเตะถ้าเกิดจะเก่งเนี่ยผมว่ามันต้องเห็นแล้วครับถ้าเป็นตัวยุโรปนะมันต้องเก่งตั้งแต่ในช่วงสัก ยี่สิบ ปีละยิ่งเป็นลูกครึ่งไทยในเห็นชัดถ้าเกิดว่าจะก้าวขึ้นไปสู่สโมสรใหญ่เนี่ยอย่างพวกเยาวชนเนี่ยอ่ะอย่างซิวาเม็กเซสเนี่ยถ้าจะเก่งนะขึ้นของแมนยูเนี่ยผมว่าอีกปีนึงไม่เกินสองปีต้องขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ทุกอย่างก็จบเหมือนกันก็ต้องไปดูว่าเวทีต่อไปจะไปอยู่ในลีกไหนของยุโรปปิดท้ายที่เรื่องของการฝากหางานดีกว่านะครับก็แน่นอนผมทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เน้นย้ำกันหน่อยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเห็นใครนะส่งโปรไฟล์มาใน inbox ของเพจเจวรปัฐเนี่ยผมสั่งน้องๆทีมงานไปแล้วว่า ไม่ต้องเอามาลงคลิปให้นะครับเพราะว่ากติกาเราคือผมจะรวบรวมทุกคนอยู่แล้วที่ส่งโปรไฟล์ตั้งแต่วันแรกที่ผมเปิดนะครับในแคปชั่นในโพสต์เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ใส่ไว้เลยที่ใต้คอมเมนต์และผมจะรวบรวมโพสต์ให้ในทุกๆวันแต่ว่าจะสลับเอาคนที่ฝากมาทีหลังเนี่ยขึ้นก่อนบ้างเพื่อให้หลายทีมมีโอกาสได้เห็นนะครับว่าฝีเท้าของแต่ละคนอ่าแล้วก็ช่องทางในการติดต่อเป็นยังไงบ้างอย่างวันนี้นะครับคนแรกที่จะพูดถึงก็คือน้องวุฒิชัยเอียดวารีเคยเล่นให้กับ เอ็ม เอช นครศรีแล้วก็การท่าเรือ ยู ยี่สิบสาม ฝากโปรไฟล์มาให้ผมนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีธนัทพงษ์พงษ์ปฐมที่เล่นกับหลายสโมสรครับบางกอก เอฟ ซี ราชบุรียูไนเต็ดและก็ปีล่าสุดกับหัวหินซิตี้ในไทยลีกสามจากนั้นไปดูน้องไตเติ้ลสุภกิจน้อยยุ่นซึ่งคนนี้เล่นในทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์นะครับเป็นหนึ่งในเด็กของโครงการฟ็อกฮันรุ่นที่สี่ไปฝึกฟุตบอลที่เลสเตอร์มาแล้วก็เคยเล่นให้กับสโมสรสมุทรปราการ เอฟ ซี อ่างทอง เอฟ ซี แล้วก็ล่าสุดกับลพบุรีซิตี้ต่อเนื่องครับไปที่น้องเทนณัฐวุฒิแพงกระโทกซึ่งเทนเนี่ยก็เป็นเด็กปั้นจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเคยติด ยู สิบหก ทีมชาติไทยและ ยู สิบเก้า มาแล้วสโมสรที่เคยเล่นมีเมืองทองเมืองตรังยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดจากนั้นครับเด็กวัย ยี่สิบสอง อีกหนึ่งคนน้องแทนกฤตนัยปุรันรำอันนี้เล่นหลายตำแหน่งในเกมรุกนะครับแล้วก็เล่นบอลถนัดทั้งสองเท้าเลยจากโปรไฟล์เขาว่ากันแบบนั้นนะครับก็เคยเป็นเยาวชนของเมืองทองก่อนจะไปเล่นกับเกาะขวางอ่างทองและปีล่าสุดกับศรีสะเกษที่หมดสัญญาเรียบร้อยคนสุดท้ายครับในช่วงนี้คือน้องเอ็มกิติทัศน์ประนิธิคนนี้เป็นผลผลิตของชลบุรีนะครับเคยติด ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบสอง คนที่ผมจำได้ผมเคยพากผ่านทางหน้าจอไทยรัฐเหมือนกันแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเคยเล่นกับนครนายกภูเก็ต บี ที ยู สบุญบิริศ เอส ที เค เมืองนนท์และก็ทีมล่าสุดกับบางกอก เอฟ ซี ตอนนี้ก็หมดสัญญาแล้วใครสนใจทุกคนที่บอกมานะครับแคปหน้าจอโปรไฟล์หรือว่าไปดูในเพจของเจวรปัฐที่น้องมาฝากโปรไฟล์ในทุกๆวันนะครับเปิดดูเลยทุกๆคนตั้งแต่วันแรกที่ผมบอกเลยว่าใครว่างงานใครตกงานฝากโปรไฟล์ได้ผมเปิดในทุกๆวันไปดูกันได้ในเพจของเจวรปัฐทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องนะครับฝากติดตามกันด้วยในทุกคลิปทุกวันแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับต้องการ ห้าหมื่น ผู้ติดตามให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้กดเข้ามากันเยอะๆนะครับวันหนึ่งคนตาม สองร้อย สามร้อย คนมันไม่ใช่ครับคนนั้นเจ็ดสิบล้านคนไปอยู่ไหนกันหมดฝากติดตามหน่อยแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผมอยากได้ ห้าแสน Subscribe ก่อนสิ้นปีนี้พยายามทำคลิปสู้ทุกวันแต่ก็มีแต่ฐานลูกค้าเก่าที่มาดูแต่ไม่ได้ว่านะครับคนเก่าคือลูกค้าที่เหนียวแน่นและขอบคุณในทุกๆวันนะครับที่แวะมาทักทายกันคือดีใจมากนะครับที่เห็นทุกคอมเมนต์อาจจะอ่านไม่หมดนะครับแล้วก็ไม่ได้ตอบแต่ที่เกลียดที่สุดเนี่ยคือไอ้แม็กสามสามแม่งมาทุกวันกดแบนเท่าไหร่มันก็ไม่ไปงงมากทำไม YouTube ไม่แบนมันตำรวจก็ไม่จับไอ้เวรเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ